ผ้าพันคอหมวกนะครับอาเชิญแนะนำครับ ทั้งหมดตรง
สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อไปครับ
ที่ รมน ครับ กองทัพรถรถขับวันละไม่กี่กิโล อยู่ตรงนี้ยกเว้นออกปฏินะครับจุดที่จะ ใช้กำลังของรถถัง ไม่ตรง เพราะเราแรง
วิรพัฒน์ อ่อนสุทุม หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรี